ไปกินข้าวเดี๋ยวแม่มัดก้นพาเพลินก่อนนะ มาขนติดคอนะสิทำเป็นไออ่ะแม่มัดก้นพี่เพลินก่อน เออรู้แล้วอย่ามา เฮ้ย พาเพลินไปปล่อยไปรอที่ประตู ไปรอที่ประตูไปรอที่ประตูไปรอเลยเอาตุ๊กตาอะไรไปรอเลยดูที่ห้องพังไปหมดแล้ว ไว้ อ่ะไป เฮ้ย อ่ะออกไปทีละคน ไปเลย หรรษารอพี่ด้วย หรรษา ดูมัน เออไม่มีใครรอแม่สักคน เปิดได้ไหม เดี๋ยวก่อนนะเดี๋ยวก่อนไม่ได้ล่ามจิ๋วนะ อ้าวไป ทางนู้นก่อนเลย
มานี้หรรษา มาฉี่ก่อนเนอะ
มันได้วิ่งไง มันได้วิ่งเห็นป่ะ เนี่ย เอาละมันได้วิ่ง
มานี่มาก่อนมานี่ก่อน
กินเป้าข้าวอ่ะกินเป้าข้าวอ่ะ กินไหมข้าวอ่ะ หรรษา
ข้าวไหมข้าวมาเอาชาพี่เพลินมาเร็ว
เอาชามมา
ชาพี่เพลินมา
หาพี่เก้น เอาชามมาเอาแล้ว ไม่ไหวเอาเชือกไม่ไหวป้าบอกมันไม่ไหวเอาชามเออไปคาบชามให้พี่เพลินเออเอาเร็วๆเอาชามให้พี่เพลินก่อน
ครับดีๆครับดีๆ ครับดีๆสิ เอาชามมานี่นี่
เอาชามก่อนลูก เอาชามไป เอาไป
ไปเร็ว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 
หัว
ทำอย่างนี้
วิ่งตั้งจะไปหาแต่พี่เกอร์นั่นแหละ เดี๋ยวเหอะ
ถามก่อน
เอาชามก่อน
ถามหนูว่าถามหนูว่า
ชามหนูอยู่ไหน ชามหนูอยู่ไหนอุ๊ยตายแล้วเวียนหัว นี่กินกันเรียบร้อยดูนี่ สวบกัน นี่ไอจิ๋วกินหมดก่อนพี่อ่ะคิดดูดิ พาเพลินก็กลายเป็นกินข้าวช้าลงไปเลยค่ะเมื่อเจอจิ๋วเข้าไป แต่ว่าแม่อกเคยลองจานแบบกินช้าแล้วนะให้จิ๋วลองแล้วนะสงสารอ่ะมันกระเด็นกระดอนออกไปหมดเลยด้วยความที่มันสวบเร็ว ดูดิอร่อยมากอร่อยจนหยดสุดท้ายดูสายตาโอ้โหกระเด็นไปหมดแล้วลูกอาหารหนูอ่ะ เรียบร้อย พอจะให้กินนมแพ้ซะหน่อยก็ดันมาถ่ายเหลวอีก กำลังจะซื้อนมแพะมาให้กินก็ถ่ายเหลวกุ้มใจกับหมาตัวนี้จริงๆ